ครับก็เห็นภาพน่ารักน่ารักสวยๆกันไปแล้วนะครับชักรู้สึกว่าอยากจะรู้จักน้องๆ7คนมากกว่านี้ซะแล้วสิ แต่ว่าวันนี้เนี่ย
ยังไงดียังไงดี
พวกเราเป็นเด็ก AF ใช่ไหมครับ
ค่ะ
AF เนี่ยมันต้องคู่กับระบบการโหวต
อ๋อ
ถูกไหมครับ
ใช่แล้ว
ใช่
วันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นสนุกๆขำๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้พี่ขออาสาสมัคร3คนก่อน1 2 3นะครับตอนนี้เนี่ยพี่ก็มีแผ่นป้ายทั้งหมด7แผ่นป้ายใครคนแรก
เปิ้ลค่ะมา
เปิ้ล
อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
คนที่ 2 ใครครับ Cherry
อุ้ย
Preaw นะฮะก็ได้แผ่นป้ายกันไปแล้วนะครับคนละ7แผ่นป้ายซึ่งแต่ละแผ่นป้ายเนี่ยก็จะมีหน้าของน้องๆในวงทุกๆคนนะครับซึ่งกติกามีอยู่ว่าเดี๋ยวพี่จะถามคำถามขึ้นมาคำถามหนึ่งแล้วหน้าตาของคนไหนเนี่ยที่ตรงกับ
ค่ะ
character กับคำถามที่พี่ถามเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ให้ชูป้ายขึ้นมาเริ่มที่คำถามแรกคำถามข้อที่1
มีตัวช่วยไหมคะ
ยังไม่มีฮะยังไม่มี คำถามข้อที่1นะฮะใครใน1ใน7สาวที่ friendly ที่สุดอย่าเพิ่งยกนะครับอย่าเพิ่งยกเดี๋ยวพี่นับ3แล้วเดี๋ยวค่อยยกนะครับ
friendly ที่สุดเหรอคะ
friendly ที่สุดเลือกมา1ใน 7คนนี้แหละ 1 2 2นิด
friendly ที่สุด โอ้โหพี่
3
Zara
ซาร่า
ลุย
โอ้อ้าว
เหมือนรู้ตัว
ได้คำตอบได้คำตอบแล้วได้คำตอบแล้วทำไมถึงเดี๋ยวนะ
ไม่ได้รับตำแหน่งค่ะ
ทำไมดูดีใจกันไปหน่อยไม่ใช่นะฮะแก้ตัวมาหน่อยสิว่าเพื่อนๆถึงให้กับตำแหน่งเป็นคนที่ friendly ที่สุดครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า Zara เป็นคนตลกด้วยมั้งคะแบบชอบพูดชอบแบบอาจจะตลกกลบเกลื่อนไปทั่วอะไรเงี้ยแบบ
เนี่ยไปงานไหน Zara ได้เพื่อนตลอด
ใช่
เมื่อเช้านี่มางานตั้งแต่เช้า Zara ได้เพื่อนไปหนึ่งคนแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ติดต่อพี่ๆทีมงานเรียบร้อยแล้วสวัสดีทักทายกันแล้ว
พี่ทีมงาน
แลกเบอร์กันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ก็ ไม่อยากจะแก้ตัวแต่ว่าอยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนที่
โอ้
รับ
แบบ
ย
ตำแหน่งรับตำแหน่ง
ซาบซึ้งขอทิชชู่ไหม
คือบางทีเราก็แบบทำงานอย่างเงี้ยทำงานด้วยกันแล้วแบบพอเราได้รู้ว่าแต่ละคนคิดยังไงแล้วพูดอะไรให้กับเราเนี่ยมันแบบเป็นความรู้สึกที่ดีอย่างน้อยก็คือแบบทุกคนเห็นเราอยู่ในสายตาอะไร
ว้าว
ไม่จริงๆแล้วใบละ500
โหวตคนละ500ใช่ไหม
พลังงาน
เตรียมไว้ 1,500นะเดี๋ยวเสร็จรายการเดี๋ยวไปแจก
ดีใจดี ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
โอเค
ตบมือ Zara หน่อย อ่ะคำถามข้อต่อไปเดี๋ยวขออาสาสมัครอีก3คน
นะ
อ่ะ
ได้
ไม่เธอเลย
คำถามข้อที่2มีอยู่ว่าใครใน7คนนี้นะฮะเป็นคนที่มี energy สูงที่สุด
จี้เหรอคะ
energy นะฮะ
Energy หรือเรียกว่าพลัง
เลือกไว้ในใจเลือกไว้ในใจเลือกไว้ในใจ
เอาให้ตัวเองไม่ได้เหรอคะ
ผมว่ามันจะแปลกๆ
ตำแหน่งเลยใช่ไหมน้อง
พลังจาก
Zara
เสียใจ
เสียใจเอาเลือกยังเลือกยัง
เลือกแล้วค่ะ
โอเคเลือกแล้วนะครับมีคนอยู่ในใจแล้วนะเดี๋ยวพี่นับ3แล้วชูป้ายเลยนะครับพร้อมยัง1 3ครับ
อ่ะสามแล้วเหรอ
ไม่แต่ต้องบอกว่าเขา energy เยอะจริงๆ
ครับไหน energy เยอะยังไงเล่าวีรกรรมของ Bruna ให้ฟังหน่อย
พลังเยอะจริงๆ
มาจากเสียงเสียงนี่ก็ energy เยอะแล้วบางคนที่ถามโทนเสียงกว้างมาก
เก่งมาก
เอา Bruna มีเลยจะแก้ตัวครับ
ไม่คือแบบอยากให้เพื่อนๆเห็นว่าเรามีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
นี่ยังไม่เห็นอีกเหรอครับ
เห็นแล้วนะเพื่อน
ใช่ป่ะ
เพราะว่าแบบ
อยากให้เขาสนใจ
หน้าวันหนึงนะแบบมานะ เอฟเฟกต์ตามหลังมาตลอดแบบว่ามาแบบมันจะมีลมฮ่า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 มาแบบเยอะมาก
มาแบบกำลัง
ภายในมาก Bruna
ปู้ปู้เลยใช่ไหมแบบ
หิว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 แล้วเวลาเขาแบบว่าเหมือนมีปัญหาอะไรก็ตามทุกคนมีปัญหาเนี่ยเขาจะเป็นคนเคลียร์ค่ะ
คนนำ
เขาเป็นคนแบบว่าเฮ้ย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 อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เขาเรียกว่าเป็นผู้ออกตัวแรง
ใช่แล้วจะแบบต้องเป็นบุกเข้าไปแก้ปัญหาให้เพื่อนแล้วเวลาเขาแก้ปัญหาสมมติว่าเขาจิกกัดอะไรเล็กน้อยอย่างเงี้ยเขาจะมีสำเนียงที่เป็นแบบว่าทำให้มันเพิ่มความรุนแรงของเนื้อหา
เดี๋ยว
เขาได้
example
หน่อยผู้ชายของอินเดียหน่อย
ขอประโยคประโยค
ขอประโยคประโยคประโยคแบบว่า
วันนี้ we so happy to come here
คืออันนี้คือแบบว่าอยากทำให้ใครเครียดคือไม่ได้แบบว่าล้อเลียนหรือว่าไม่ชอบอะไรใคร
ไม่พลาดพิงใครนะ
อันนี้คือเป็นแค่แบบสำเนียงสำเนียงนึงเท่านั้นเองนะคะว่าคือจะพูดว่า we are so happy to be here ใช่ไหมคะเราจะพูดว่า we are so happy to be here ก็จะเป็น feel แบบสำเนียงทำให้เพื่อนหัวเราะอะไรไป
คือว่าจะเพิ่มเหมือนแบบเนื้อหาสาระของคำพูดให้ดูหนักหน่วงขึ้น
เรียกว่าแบบพูดธรรมดาก็ไม่ขำต้องคนนี้พูดเสร็จปั๊บ
ใส่ energy ลงไปด้วยก็
ไหนลองไหนลองว่าพี่โจ้หล่อมากเลยอย่างนี้
เอาเดี๋ยวเวอร์ชันธรรมดาก่อน
อันนี้เวอร์ชันธรรมดาธรรมดา
Oh my god you're so handsome.
ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์
Oh my god you're so handsome.
ทำไมคือเนื้อความเหมือนกันนะแต่ผมไม่รู้สึกดีใจกับอันหลังเลยนะฮะรู้สึกเศร้าๆยังไงไม่รู้นะฮะ
นี่คือเทคนิคนะคะว่าอันแรกเนี่ยอาจจะมีความจริงใจสูงหน่อยอันหลังเนี่ยจะแอบเป็นแนวจิกกัดนิดนึงนะคะ
คือโดยที่แบบไม่รู้
ไม่แบบไม่ได้ใช้อะไรแบบใครอะไรอย่างงี้ทำให้เพื่อนๆหัวเราะอะไรอย่างงี้
เอามาถึงคำถามข้อสุดท้ายนะครับขออาสาสมัคร3คนเหมือนเดิม
อ่ะ
Bruna บ้างละกัน Bruna ไม่ได้เล่นเลย
เล่นใหม่เล่นใหม่
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
เปรี้ยวเล่นไหม
เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่
นะครับเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
พี่เชื่อว่าคำถามข้อนี้เนี่ยมีแต่คนอยากจะตอบแน่นอนคำถามข้อที่3มีอยู่ว่าใครใน7สาวน่ารักที่สุด
ไม่ยาก
โอ้ย
เราก็คงเข้าข้างตัวเองกันไม่ได้หรอกค่ะพี่อันนี้
จริงเหรออันนี้เสียงโหวตล้วนๆจริงเหรอครับ
รู้เลยว่าใคร
แบบโหวตแบบว่าเรียกว่าต้องถูกต้องแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวนับ3แล้วเดี๋ยวรู้กันนะครับ อ่ะ
ช่วยกันทำไมคะเพื่อน
อะไรนี่คืออะไรเดี๋ยว
มันรู้ตัว
หาคลื่นหาคลื่น
หนึ่ง
สอง
ยัง
อ๋อ
ออกตัวแรงไม่ต้องนับพี่เอง
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากรู้ว่า
อ่ะหนึ่ง
เหมือนกันหรือเปล่า
อ่ะสองสามครับ แรปทุกคนสวยสวยเท่ากันหมดเลยแล้วกันนะครับ ผมว่ารู้สึกว่าถ้าเล่นต่อไปเนี่ยคงไม่จบแน่ๆนะครับงั้นเดี๋ยวขอสรุป
มีหลังอะหลังรายการอะ
อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าพวกเราไม่เคยยอมกัน
นั่นคือความน่ารักสดใสของสาวๆทั้ง 7 นะครับ ตอนนี้ขอพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าค่อยมาคุยกับสาวๆทั้ง 7 กันต่อครับ